สวัสดีจ้าซักผ้าเสร็จก็มากินข้าวนะจ้านั่งรอผ้าเสร็จจ้า ข้าวมันไก่เขามีต้มเล้งนำนะ ร้านกินรสน่ะหน่อยเอาต้มเล้งหมูกินได้มันบ่ยอม เกลียดตัวกินปลาไหลเนี่ยนะ เกลียดไข่กินน้ำแกง แต่แซ่บเนาะฉ่ำเนาะ
ต้มยำ
ข้าวขาหมูก็น่ากิน จ้า ตัวนี้จ้ะ ต้มเล้ง มาเบิ่งต้มเล้ง ว้าตา แบบร่อนเลยเด้นี่
บ่ายสอง
ทาน
วันคน
เก็บของยัง
ไม่ได้กินข้าวเลย บอกว่าปลอดสาร
เนาะก็ว่าบ่กินเนาะ
กินเยอะ กินหลด
กลางในปากเราเนี่ย แซ่บ เผ็ดสมสะใจ แซ่บเนาะ
เดิม
จี๊ดจ๊าดมาก ผู้ใดเมาเหล้าส่วงได้เด้ กลับไปอาบน้ำแล้วก็มา หลับเลย
ตามมาหน่อยอาบน้ำบ่
อาบจังไงเหนียวโต น่าไปบัด มันกำลังนอน เขาโทรเอิ้นมันมารับ
ตอนไหน
มันขึ้น ตาแดงสุดๆ เนาะ ว่าทำอะไร ผมนอนหลับ มาเนี่ย อาบน้ำเสร็จขึ้นไปนอนเทิงเตียงมันหนาวแฮง บัด แล้วขึ้นมานี่นะ น่าจะลงไปพื้น ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร แต่แกจะย้ายเป็นย้ายตายก่อน แต่มันจอลงเตียง นอนบ่ได้ก็ลงไปอยู่ข้างใต้กัน
แม่ยังไง จะยุ่งเหรอ
บ่มีห้องน้ำ บ่มี
แม่แล้วก็ของแม่เปิด
เถียงนาน้อย เราจะไปบ้าน
บ้านเรา
เพื่อนปลูกไอ้กระเจียวหอม ก็กระเจียวหวานรอ
ป่ากล้วยเวลามันออกมานี่คือสิแบบ เขาปลูกเป็นธุรกิจเนาะ สวนกล้วย ไปแล้วเด้อจ้า ซื้อ 93 ก็บ่ออก ไปออก 31 อะไรนี่ สวัสดียามเช้า อยู่ที่ภูเขียวคือเก่าค่ะพี่น้อง อยู่ภูเขียวคือเก่า เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาออกจากภูเขียวแล้วเฮาไปท่งไฮ่ท่งนา ไปเฮ็ดบุญ เฮาเลยไปพ้อพี่สาวแม่น้อย ไปพ้อเขาสักคิ้ว แล้วมันงาม ออกจากเฮ็ดบุญสิเข้ากรุงเทพฯ ว่าซั่นว่า เห็นเขาสักคิ้วแล้วงาม แล้วอยู่บ่ไกลจากภูเขียวไปชุมแพแค่ 20 โล ก็เลยพากันแล่นจวดไปจองเวลา <laughs> เดิกๆ แม่น้อยก็สักขอบปากนะคะ เพราะว่าปากแม่น้อยมันน้อย และเฮาเฒ่าแล้วก็เลยให้สีสุขภาพปากแน่ ถามว่าเจ็บบ่ ปากก็บ่เจ็บ พอใส่ยาชาแล้วก็บ่เจ็บ แต่ว่าคิ้วของแม่น้อยอันเก่ามันสิยาวแล้วมันสิใหญ่เนาะ ก็เลยต้องใส่เลเซอร์ โอ้ย คันว่าใส่เลเซอร์นี่ขอบอกเลยว่าสุดๆ แม่น้อยจนฮ้อง เออ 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 ยิ่งบ่ได้ เออ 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 จนจบ แล้วก็มาสักคิ้วโหงวเฮ้งค่ะ หัวขนเนาะ หัวเป็นเส้น หัวเป็นเส้น หางเป็นทราย หัวเส้น หางทึบ แก้หางคิ้วด้วย เพราะว่าแม่น้อยมีคิ้วเขาสักผิดทั้งสองคน แล้วมันให้คิ้วแม่น้อยเป็นคิ้วจิ้งจกนะคะ แล้วก็แก้หางคิ้ว ลบด้วยเซรั่ม เซรั่มนะคะ สะกิดให้เป็นแผล รอ 7 วันค่ะ ห้ามถืกน้ำ ตอนแรกว่าสิกรีดใต้ตานำ น้องเขาเลยว่ากรีดแล้วมันก็ยังน้อยพี่ เพราะว่าตาเฮาตกเนาะ แม่น้อยอยากกรีดใต้ตา ก็เลยกรีดบ่ได้ เพราะว่ากรีดแล้วมันจะไม่สวย มันจะเห็นเล็กๆ แล้วซั่น เบิ่งว่าปากล่างแม่น้อยสิติดบ่ เพราะว่าของแม่น้อยติดยาก ปากมันมัน หน้าอันคิ้วแม่น้อยนี่ก็ติดยาก เพราะว่าหน้าเฮาอะ หน้าเฮารูขุมขนกว้าง และอีกอย่างหนึ่งคิ้วเฮานะมันสักมาหลายเทื่อ มันเฮ็ดให้ด้าน หนังมันด้าน เมื่อวานคือหมดเข็มเจ็ดเข็มหมดแล้วลูก เหลือจะเอาอาหารออกไป อาหารยังไม่ได้ออกใช่ไหม กับข้าว ฮะ โอเค เดี๋ยวน้าออกไป รออย่างเดียว รอเบิ่งภายใน 7 มื้อ แต่ว่าสีปากถึงมันหลุดออกไปแล้ว สีมันก็สิค่อยๆ ขึ้นมาคืน ภายใน 2 เดือน ซึ่งแม่น้อยกลับไปสวีเดนแล้วเนาะ เสร็จแล้ว เหลือเจ๊เอื้อยยังบ่แล้วอยู่ มานอนอยู่ห้องแรก มื้อนี้นอนอยู่ มื้อคืนกลับมานอนห้องแรกค่ะ เพราะเฮาสักคิ้วอยู่ชุมแพ ชุมแพกับภูเขียว ภูเขียวมันห่างกันแค่ 20 โลเนาะ เจ๊เอื้อยได้นอนห้องเดิม บรรยากาศเรือนแม่สัก มีสระว่ายน้ำค่ะ มีโน่นมีนี่ แล้วก็เพิ่นมาพักหลายเทื่อ เพิ่นก็เลยฮู้จักกับเจ้าของอันรีสอร์ทเนาะ แล้วก็บริการดีดีพี่น้อง ชวนชมหลายแฮง ในกระถางก็มี บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดขายนำบ่ มันยังบวมพี่น้อง เพราะมันเพิ่งสักเสร็จ สักเสร็จ 3 ทุ่มกว่า เจ๊เอื้อยนี่แหละ เจ๊เอื้อยนี่แหละพาข้อยไป กูสักหยังมึงสักตามโลด ว่าซั่น ว้าย ฟาดไป 8,300 ของข่อย 8,300 ของเจ๊เอื้อย 6,500 แต่มันน่ะอยากเฮ็ดอยู่แล้วหั้นนะ เพราะว่าอยากแก้คิ้ว คิ้วมันยาวแล้วมันเป็นหางสองอัน แล้วก็มันใหญ่เกิน ที่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดนำบีบี เพราะบีบีเขายังบ่ได้เชี่ยวชาญและเครื่องมือในการยิงเลเซอร์บ่มีค่ะ ผมนี่สิบ่ได้สระอยู่ 7 วันนะคะ ตายังบวมอยู่พี่น้อง แต่สีปากมันสิค่อยๆลบ มันสิลอก แล้วก็ทีนี้มันก็เม็ดสีมันก็สิขึ้นเต็มที่ประมาณ 2 เดือน อันนี้ห้ามทาอีหยัง เขาให้วาสลีนมาแล้ว เกิน 3 มื้อจั่งทา ปล่อยมันไว้ก่อนว่าซั่น ข้างนี้เนี่ย เขาเอิ้นว่าใส่เลเซอร์ลบแล้วมันลบบ่หมด ก็เลยต้องใส่เทคนิคขั้นสูง ใส่เซรั่มลบ หางข้างนี้คือกัน คิ้วเก่าแม่น้อยสิพ่นมันบ่ล่ะ คิ้วนี่แม่น้อยสิเฮ็ดเป็นหัวเส้นหางทึบ แล้วก็คิ้วโหงวเฮ้งนะคะ ซึ่งเพิ่นบอกว่าสักเสร็จยามมื้อเช้าให้ไปใส่บาตร มันบ่ทันดอกว่าเฮาเดินทางเนาะ เดี๋ยวบ่ทัน แต่ว่าแม่น้อยก็จะเฮ็ดบุญเอา บ่เป็นหยัง มันอยู่ที่เฮาตั้งใจเฮ็ดบุญให้คิ้วก่อน เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดบุญให้คิ้วก่อนเด้อ คันตื่นทันมื้ออื่นเช้าให้ใส่บาตร โอ้ อยู่ในรีสอร์ทพี่น้อง จักวัดอยู่ไสเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ ว่าเฮาสิไปฮอดไสจ้า นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆ ร่องรอย แต่หาแม่น้อยยังบวมอยู่ เพราะว่ามันยังมียาชาอยู่ค่ะ ขนาดฉีดยาชากับพี่น้องเอ๋ย สะเดิดตาย ของแม่น้อยหมดเข็มเจ็ดเข็มอะ เฉพาะคิ้วหมดเจ็ดเข็ม เอามาเบิ่งว่า มันคือไหม มันใช่ไหม มันได้ไหม แต่ว่าหน้าแม่น้อยอ่อนลงได้อยู่เด้ ของหันคิ้วมันสิถึก ช่างอยากแก้ให้ได้หลายกว่านี้ แต่ว่าด้วยเวลาแม่น้อยบ่มี จริงๆนะ ช่างอยากให้แม่น้อยมายิงเลเซอร์อีกจักสองรอบ ยิงเลเซอร์คิ้วลบอีกจักสองรอบ นี่ขนาดยิงเลเซอร์นะคะ หางยังบ่หาย ข้างนี้สิหนักค่ะ ปากแม่น้อยเป็นคนปากบาง พี่สาวว่าสักโลด ละอีกอย่างหนึ่ง ปากแม่น้อยอะทาลิปบ่ติด นั่นเป็นเนื้อแบบ บอกบ่ถืก ช่างสักมื้อคืนก็บอกว่า โอ้โห เบิ่งของแม่น้อยละน่าจะสักง่าย กลายเป็นว่าของแม่น้อยอะ สักยากปากอะ แต่บ่ได้สีเดียวกันกับเจ๊เอื้อยเด้ ของแม่น้อยเป็นแบบปากสุขภาพค่ะ เอาสีสุขภาพ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าคันสีมันขึ้นมาเต็มที่แล้ว ถ้าแม่อยากได้สีอื่น แม่ก็ไปสักเพิ่ม อยู่เมืองที่แม่อยู่มีคนสักบ่ อิหยังบ่ ก็เลยว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ให้สีมันขึ้นมาเพิ่มก่อน ตอนนี้ยังแสบ ยังแสบ ยังเจ็บ ยังทรมานอยู่เด้อ